ชื่อโดเมนครับชื่อโดเมนครับ อ่ะเลื่อนไปดิ เลื่อนไปอีกแล้ว เลื่อนไปอีกแล้ว ฮั่นฮั่น ฮั่น น่ะอ่ะอีกแล้ว เช้ามาก็ต้องถูถูถู อ่ะถูถูถู <laughs> โอ้ยอ่ะถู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 อีกแล้ว อ่ะถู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 อีกแล้ว โอ้ย อ่ะยังยังไม่พออยู่ พอแล้วมั้ง พอยัง อ่ะถูถูถูพอยังครับ ลูกหมาใครเป็นลูกหมาครับ ใครเป็นลูกหมาครับ ใครเป็น ลูกหมาครับ ใครเป็นโอเมนครับ ไหนขอมือที่ใครเป็นโอเมน ไหนขอมือหน่อย ฮั่นขอมือหน่อยฮั่น ทางนี้ล่ะ แล้วจะเดินไปไหนล่ะ ฮะ จึ๋ง